Eagle War
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยว่าไงป้อน
เฮ้ย กูซื้อเกม PlayStation นมยานใหม่มาเล่นบ้านกูเปล่า
เขามีแต่ PlayStation
เออ นั่นแหละมาเถอะนะ
อยู่คนเดียวเหรอ
เออ ซื้อซื้อซื้อในเกมมาไอเกมบอลวินเนอร์
วินเนอร์เดี๋ยวเขามีแต่ Winning
เออเออนั่นแหละนั่นแหละมาเลยมาเลยกูซื้อมาแล้ว
โอเครอแป๊บนึงกูไป
มาด้วยเลยมาด้วยเลย
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออเออมามาเลยมาเลย
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านมึงแหละ
เจอกันบ้านกูเฮ้ยมึงเข้ามาเลยสิ
เฮ้ยบ้าน
เฮ้ยเออว่าไงเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว
เลือกทีมเลยเลือกทีมไปไปครับ เฮ้ยมึงอย่ากดส่งไกลดิ
ไอ้เหี้ยก็กูกูเล่นไปกูยิงมั่วดิ
มึงกดแค่ส่งเฉยๆจะส่งไกลทำไมอ่ะ
กูกูเล่นได้เป็นกูยิงมั่วไงป้อง
เออเอออ้ำมึงแย่งบอลจากกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกนะโกไอ้ข้ามไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ควายกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
มึงกดยิงทำไม
อ้าวก็กูอยู่หน้าโกแล้วกูยิงเข้าไง
รอกูเลี้ยงไปก่อนดิ โกงกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาเกม Tekken ดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
เออ ไปเปลี่ยนเกมเถอะว่ะเฉยเลยเฮีย
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเกมต่อสู้ดีกว่า
อ่ามาต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้มา ready
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หน้าแตกไปดิ
เฮ้ยมึงอย่าเตะข้างล่างดิ
หน้าสั่นไปดิ
มึงอย่าเตะล่างดิ
เอาเอาดิเอาดิ
มึงอย่าเตะล่างดิ อุ้ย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  ห้ามเตะล่างกับใช้เท้าไม่ตาย
เอ้าก็มึงอ่อนเองอ่ะ
ห้ามกด X และกด O ได้แค่กระโดดแล้วก็กัน
ที่มึงมึงทำตัวเป็นเจ้าของไงวะป้อง
เอ้ากูเป็นคนซื้อมา กูออกกดได้ดิเออกระโดดกับกันนะ
มามาอีกเกมหนึ่งมา อ่ะ
เออ มา
หนึ่งสองไป
ไป เฮ้ยมึงจะหลบมึงจะให้กูต่อยด้วยดิ
แล้วก็มึงให้กูโดดกูโดดหลบดิเนี่ย
ให้กูต่อยด้วย
นี่กูหลบแล้วเนี่ย
ก้มก้ม
กูหลบแล้วเนี่ย
มอบมอบเหมือนมอบกูอะมอบกูอะ
ไม่
มอบกูอะ
มึงเล่นกับคอมดิมึงเล่นกับกูไอ้กูไอ้เหี้ยกูกระโดดหลบมึงอยู่เนี่ย
แบแบหัวให้กูตบอะลงมาก้มก้มให้กูใช้เท้าไม่ตายอะ
มึงอ่อนเองไงเหี้ย
เอ้ยรอท่าไม่ตายกูมาก่อนมึงอย่าเพิ่งกระโดด
ต้องกูไม่เล่นมึง
ไป ท่าไม่ตายปังชนะโอ้ยเฮียอ่อนชิบหายแล้วบอกเล่นเก่งเฮียโอ้ย
นิ่งหน่องนิ่งหน่อง
อุ้ยว่าไงครับพี่บอล
เล่นเกมเพื่อนพี่หน่อย
นี่หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ
เล่นเถอะนะ
จะดีหรอ
นั่ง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 เล่นเล่นตะลุยด่านด้วยกันไปนั่งดิ เลือกตัวนี่กดนี่ขึ้นขึ้นเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยเลือกตัวมึงเล่นตัวผู้หญิงไปโอเคเลือกยังไม่ต้องกดอะไรนะยังไม่ต้องกดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลือกตัวก่อนโอเคไปเดินนี่เดินนี่เดิน
อ่าไม่ไม่กด เดินอยู่
เดินนี่กดนี่กดนี่นี่ยิงเอนี่เออกดไป
อ่า
กดกดเดินไปด้วยนะยิงไปด้วยนี่
เออ บอกว่าแรงดี
จะจบไหมเนี่ยวันนี้ เอาแล้วไม่เก็บปืนอะไรไอ้จะโมโหจะใช้ปืนสั้นไง
น้องไม่รู้น้องเล่นไม่เป็น
ไอ้สัตว์ แล้วอย่าไปฟ้องพ่อนะว่ากูด่าไง เดินตามมาดิ
ไม่เอา น้องไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยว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 น้องน้องนิ่งน่องนิ่งน่องนั่งก่อนเล่นเล่นเล่นเพื่อนพี่เดี๋ยวเติมเน็ตให้เล่นเล่นเพื่อนพี่กันเออพี่จะได้ผ่านด่านนี้ไปเดินเหมือนเดิมนะ
หลายเดือนน่ะ
เดินเข้าไปหาสัตว์ประหลาดทำไมยังไม่เก็บอาวุธเลยเก็บเฮ้ยเดี๋ยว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 เล่นตัวกู
เล่นไม่เป็นอะไปก็ได้ โอเคตัวนี้ก็ได้ อุ้ยตายตายอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว
อุ้ยไม่เล่นก็ได้
ขึ้นขึ้นก่อนกูว่ามึงอยากเล่นเกมแล้วอีก จริง กูว่ามึงอยากเล่นแล้วล่ะ
ชอบให้พี่เนาะ
เดินไม่สุดอ่ะมึงหนีไม่สุด เล่นเล่นเกมใหม่ที่ซื้อมาใหม่
น้ำลายครับ
มึงก็เด็กเกิน แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันสู้นะเออได้บุกผ่านด่านไปเรื่อยๆ
ช่วยกัน
วันนี้เล่นยาวสิบสองชั่วโมงตีเลยเนี่ยแหละเออข้างล่างเอาเลยเอาเลยเอามาเลย เอามาเลยเออถ้ามันตายกดตรงนี้นะ
มึงเอาอีกแล้วใช่ไหม
แม่ไปมึงนี่
กูให้มึงไปทำอะไรกวาดบ้านยัง
เดี๋ยวที่แม่จะจบ
ยังไม่เลิกกูด่านี่ยังไม่เลิกอีก
จะจบอยู่แล้วเรา
มึงก็เลิกสักทีดิ
ต่อถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายกดนี้กดนี้
เอายังยังมึงกูบอก
โอ้ยแม่เสียงดัง
มึงเอาไงกู
ขอเล่นก่อน
มึงเอาไง เฮ้ยมึงจะทำอย่างนี้กับแม่ได้ไง
แป๊บนึงแป๊บนึงแม่ เล่นอยู่แป๊บนึงแม่แม่
มึงตบแม่ใช่ไหม
แม่
มึงตบแม่ ต่อกูอีกทีนะมึงมึงมึงจะโดน
แป๊บนึงแม่แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอชิบหายนี่มึงพูดไม่ฟังใช่ไหมมึงพูดไม่ฟังใช่ไหมทำเป็นครัวไอ้สัส มึงทำนี้ไม่เอามีดแทงกูเลยล่ะ
แม่พูดเองนะ
เฮ้ย
ถ้ามึงทำอย่างนี้กับกูอีกรอบนึงนะกูจะไม่ปล่อยมึงไว้แล้วนะไอ้ลูกเนี่ยละคุณกูจะไปบอก ไอ้ลูกไม่รักดี กูสอนมึงว่าอะไร มึงคิดว่ามึงทำอย่างนี้กับกูกูจะไม่ด่ามึงใช่ไหมมึงทำอะไรกูเดี๋ยวกูจะ
เย้ ไปไปน้องน้ำแดงหลังวัดไป ชนะละ
ไอ้ลูกส้นตีนจับกดกูได้ยกแขนไม่ทันนิดเดียวเองไอ้
สวัสดีครับนี่คือรายการโอน่าบ้าทาย เมื่อสักครู่แล้วผมเป็นฉากละครเล็กๆสั้นๆน้อยๆเฮ้ยแม่ด้วย แม่ด้วยแล้วแม่มันก็รู้เรื่องกันนะ
แม่แม่ดูบ่อยอยู่
ชอบตรงตรงขึ้นมาด่าอีกรอบนึงเลย
เดี๋ยวมาอยู่เดี๋ยวมาอยู่
อ่าโอเคนะผมขึ้นมาเป็นฉากละครเกี่ยวกับเกมนะครับผมเพราะวันนี้เราจะมาทายกันว่าเกมยุคเก่าเนี่ยมีเกมอะไรบ้างที่เรารู้จักเราจะแบ่งทีมเป็นสองสามแล้วก็ดูว่าใครมีความรู้ด้านเกมมากน้อยแค่ไหน เว้ง
อ่า
ดิว
กับ
ปอปอ
ว้าว อ่าบิกกี้กับมี
แล้วต้องเป็นตะบอลอูดอาร์ม
อาร์ม
ไปดูกันนะครับว่าใครมีความรู้ทางด้านเกมอันไหน
โอ้ยเหี้ยเลยจังหวะส่ง
แปลกขึ้นทุกวันเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยชื่ออะไรไอ้ควายใครจะไปรู้แต่กูรู้ว่ามันขึ้นด้วยตัวตัวแซดก่อนกูจะมีนี่อยู่เว้ยโฟลเดอร์เกมใช่ไหมพอเข้าไปปุ๊บจะมีไอ้ตัวนี้แหละเป็นรูปเห็ดเห็ดสีสีเว้ยเห็ดสีสีแล้วก็มีตัวแซดอยู่นำหน้า
ตัวละครเราเป็นยังไง
เราอะใส่หมวกก็เดินเป็นจมูกจมูกยาว
สเมิร์ฟ
สเมิร์ฟ
ไม่ใช่
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไม่ใช่หวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหมือนจะต้องมาเอาไอ้ลูกแดงๆนั้นมา มินมินสติ๊ก
มึงบ่นมึงฟุ้งฟุ้งไปเลยอ่ะ
พี่มีแต่ว่ามินซิกเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เนี่ยเกมคอมสมัยก่อนน่ะ
ซีเกอร์ซิกดีกว่าซิกดีกว่า
ซิกเกอร์
ซิก
ซิกนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ว่าได้ ศูนย์จุดห้า
อุ้ย
มันมีอะไรก่อนซีกด้วย
ซูมา
ซูมาเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เกมเก็บดอกไม้เอาแบบ make sense เอาเอา ศูนย์จุดห้า พอ
เกมเก็บดอกไม้เป็นคำตอบที่ผิดครับ
อูอะไรวะ
The Seeker
The Seeker
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
แล้วมันอะไรวะอะไรซีกวะ
ล่าคี
มันเกมล่ากุญแจ
แล้วมึงบอกว่าอะไรตัวแซดนำหน้า ล่าคีตัวแอลมาเลย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
อะไรวะ
เฉลยนะคะภาพนี้นะคะเกมเก่านะคะชื่อเกมว่า Super Seek
โอ้ย
อู้สองสองแซด
เออ
ว่าแล้วมันเขียนว่าซิดคำเดียวเว้ยมันไม่ได้มีซูเปอร์ไอ้นั้นทำไมกูไม่ตอบวะกูจะตอบไอ้นี่เซเว่นตอนแรกอ่ะ
มันคือเกม Super Seek นะคะหรือว่าเกมน้องเห็ดในเขาวงกตในตำนานซึ่งเกมนี้ยังหาโหลดลง พี ซี ได้ตามเว็บทั่วไปอยู่
ยังอยู่ยังเล่นเล่นได้อยู่
อันนี้คือยุคที่แบบกูเล่นในแบบว่าวิชาคอมตอนป หนึ่งป สอง
ฟ็อกเอก
ไข่กบเหรอ
เกี่ยวกับตองตัว
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไอ้ที่จำชื่อไม่ได้
ซูมา
ใช่
ซูมาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
กบยิง
เฮ้ย
กบปะกบปะ
ซูมาไอ้สัส
เอออันนี้ซูมา
ใครตอบ
โอ้
ทะลึ่งไว้พูดเสียงดัง
ไม่มันรู้อยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้วโอเค
คิวตอบว่าซูมานะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้เกมนี้ใครก็เคยเล่น
นี่
อ่ะ
จำ
ยอมยอมยอม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงโดนไม่ต้องตีดิ
ชื่อเกมมันคือซูมา
ซูมา
เอลเอลตาแป๋วใช่ใช่ใช่เอลตาลูกวาว
พี่ตอบว่าซูมานะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยเห็นไหมมันคุ้นๆอยู่ในหัว
เป็นเกมกบยิงไข่นะคะเล่นเพลินเล่นมันแล้วก็เล่นให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆ
เคจำชื่อเกมไม่ได้
ก็แบทแมนไง
แบทแมนสักอย่างหนึ่งอ่ะ
พี่มีนตอบว่าแบทแมน
แบทแมนแหละมันไม่ไม่ยากสมัยก่อนน่าจะชื่อแค่นี้
แบทแมนนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก่าจริงอันนี้ อ่าแบ็คแมน
แบทแมนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ่า โจ๊กเกอร์หัวเขียวมาเลย
เฮ้ยแต่กูไม่เคยเล่นมานะ
อันนี้ไม่เคยเล่นแต่มันอยู่ในไอเกมตลับ
อ๋ออยู่ในเฟมิคอม
ใช่
ก็แบ็คแมนนะเด็
พี่อันตอบว่า
แบ็คแมน ทรู ดี
ทู ดี ด้วยเหรอ
เอาทีเดียว
เกมแบทแมนนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆชื่อจริงๆของเกมนี้ชื่อว่า
เย้
Batman The Video Game แต่เขาวงเล็บว่า
อืม
Batman อยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งเกมนี้นะคะเป็นเกมมนุษย์ค้างคาวอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกมือเพราะว่าตัวด่านนะคะจะถูกออกแบบมาให้พี่แบทแมนของเราโชว์ skill แบบไต่ตึกขว้างบูมแมลงแล้วก็ต่อยตีบอส
ยังจำเพลงมันได้อยู่เลยตอนขึ้นมาเกมมันใส่ตลับไปใช่ไหมตึ๊ด
อืม
วันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาว
กากาพิติกฮีโร่
เว้ย
เคยฟังอยู่ด้วย
เล่นร้านเหล้ามันชิบหายเลย
โอ้ยมับเขาให้
พิกเซล
พิกเซล
พิกแมนอะไรวะ
พิก
พิกเลต
พิก
เอาล่ะ
มันอะไรสักอย่างนี่แหละพิกเซล
แล้ว พิกเซล เป็นคำตอบสุดท้ายพิกเซลเป็นคำตอบที่
พิกแมน
พิกแมนเป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้ยรู้ อ่า
อะไรอะไร
มันคือแพ็กแมนอ่า
เออว่ะเฮียแพ็ค
แพ็กแมนฮะเป็นคำตอบที่ถูก
แพ็คแมน
เย
ต้อ่ง
อะไรของกูไอ้ แพ็คอะไรแพ็คแพ็ควะ
แพ็กแมน
เอ้ยอย่างนี้เนาะ
แพ็กแมนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แหมถูกใจ
เฮ้ยอันนี้ง่ายเพราะว่าสมัยนี้เขาทำเป็นหนังแล้วไง
ได้
โอ้โห คุณไปดูดิ
ดูเฮีย
แพ็กแมนถูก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 
เป็นคำตอบที่
อันนี้ดัง
ถูกต้อง
ดังดังดังนี่ดัง
ใช่เกมนี้ทำหนังด้วย
มีหนังด้วยใช่ไหมใช่วัยรุ่นยุคเก้าสิบ
เออ
แปดสิบก็จะคุ้นเคยกันดี
เขาบอกว่าตัวเกม Pac-Man นะคะถือเป็นวิดีโอที่จัดได้ว่าคลาสสิกและเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยมในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตั้งแต่ออกวางขายนะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่มียอดขายสินค้ารวมถึงต้นแบบให้กับหลายๆสิ่งอย่างรายการแอนิเมชันแอนิเมชันและทางทีวีดนตรีอีกด้วย
เขาใช้สปอนทำบอกว่าลองสั่งหันข้างๆนี่ลองกินไปเลย
เออเชื่อเหมือนเลย
อ่าได้ โคตรคุ้นคุ้นสัตว์
บอมเบอร์แมน
ใช่
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สุดยอดจริงเลยกูเนี่ย
เฮ้ย
บอมเบอร์แมน
บอมเบอร์แมนเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เออ
เอ้
ง
ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
บอมเบอร์แมน
ปล่อยระเบิดเหรอ
ใช
ใช่วางระเบิดอ่ะ
่
เป็นคำตอบที่ถูก
โอ้โห
ต้อง
กูเล่นในเวอร์ชันที่แบบว่าเล่นกับเพื่อน
อ๋อ
เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะมี Bomberman ขี่กระต่าย Bomberman ผจญภัย Bomberman วางระเบิด
มีบอมบอมเบอร์แมนรถแข่งยิงระเบิดอะเออเจ๋งดี
มี
เกมมันเก่าเหมือนหน้าสบอนเหมือนกันเล่นไปดูเป็นบล็อกบล็อกบล็อก
ไอสัตว์เลยกูไม่น่าตอบถูกเลย
เฮ้ย สปอนลองทำหน้าตรงแล้วหันมองตาข้างๆนี่
มองข้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเออเหมือนกันเลยเออ
เหมือนตัวนี้
เออเวลาเดินเป็นไรนอนคอตกหมอนอ่ะ
มันมองหันไปหันมาในเกมอ่ะ
อ่า
โดยเกมนี้เป็นเกมวางระเบิดใส่อิฐบล็อกที่ขวางแล้วก็กำจัดศัตรูที่มาขวางทางให้หมดฉากไป
ใช่ ไอสัตว์เลย
เพิ่งเล่นไป
The Dog and the Bird เอาภาษาบ้านๆกูเรียกว่าเกมยิงเป็ด
เออเนี่ยแหละกูว่าเกมนี้แหละ
ยิงเป็ดนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ให้ ศูนย์จุดห้าคะแนน
โอ้มีชื่อของมันอยู่เหรอ
เออ
มันมีชื่อของมันอยู่
แต่ชื่อเกมว่า
ชื่ออะไรมึงรู้เหรอรู้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้
กูก็เรียกยิงเป็ดเนี่ยแหละ
เออเกมยิงเป็ดแล้วเพลงแล้วเพลงว่าตึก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 
เออ
เมื่อก่อนมีปืนด้วยนะเว้ย
ใช่มี
ใช่
เมื่อก่อนว้าวมากเออจ่อทีวียิงได้เยี่ยงงมาก
ปืนจ่อทีวีเออ โคตรเฟี้ยว
พี่ไม่รู้ตอบเลย
เกมยิงเป็ด
เกมยิงเป็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ให้ ศูนย์จุดห้า
เออมันไม่รู้ไม่รู้ชื่อเกม
เพราะชื่อจริงๆไม่ใช่แต่กูรู้ว่าเกมยิงเป็ดแล้วใช้ปืน
อะยิงเป็ดดักฮัน
เออ Duck Hunt Duck Hunt
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอ้ย
เก่งมาก
อุ๊ยอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้อีกแล้วเปิดแฟมิคอนอีกแล้ว
เออมีคอมแต่ว่าต้องมีคนที่มีเครื่องที่ว่ามีอุปกรณ์เสริมเป็นปืน
ใช่
เฉลยนะคะเกมนี้มีชื่อว่า Duck Hunt
โอ้ยล่าเป็ดไอ้เหี้ยง่ายๆเลยเออ
ล่าเป็ดไอ้ เอ้ย
อันนี้เป็นเกมยิงปืนที่ต้องต่อจอยแบบพิเศษก็คือจอยปืน
อืม
โดยตัวเกมนะคะจะให้ผู้เล่นได้ทำการยิงเป็ดที่บินจากพงหญ้านะคะในระยะเวลาที่กำหนด
อ่า
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ก็ในความเป็นจริงแล้วระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดต่างๆมันไม่ค่อยแม่นยำ
ไม่ตรงต้องจ่อหน้าทีวี
ใช่
ทำให้เราจะต้องยิงรัวๆ
โอ้ก็ต้องมาเล่นกันนะจ่อ
ใช่
เออ
จ่อยังไม่โดน
ใช่
แต่กำแพงมาริโอเลยนะ
มาริโอไงครับ
เอ้ย
เอ้ย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อืม
วีนี่ง่ายกำแพงนะจำเราจำกำแพงได้เนาะ
ง่าย
โอ้โหชัด
มาริโอไง
มาริโอเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย
โอ้อันนี้ชัดอ้ยู่แล้วโอ้โหสัตว์
โอ้โหเหี้ยง่ายเลยสัตว์หน้าเหมือนกูอ่ะหน้าเหมือนกูอ่ะเออ
มาริโอมาริโอ
เอาจริงเหรอ
เออ
เออนี่มาริโอเลยเนี่ยปราสาทเนี่ย
ใช่ภาษาตอนชนะเนี่ย
ถูกต้อง
อืม
เขาบอกว่ามาริโอนะฮะเป็นตัวละครจากวิดีโอเกมและการ์ตูนมาริโอเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของบริษัทเกม Nintendo ด้วย สร้างโดยนักออกแบบวิดีโอเกมที่ชื่อชิเงรุมิยาโมโตะนะฮะหลังจากได้เป็นสัญลักษณ์นำโชคให้กับบริษัทและเป็นตัวเอกของเกมชุดแล้วมาริโอยังปรากฏในวิดีโอเกมต่างๆกว่า สองร้อย เกม
ทุกวันนี้ก็ยังมีออกมาอยู่
คือมันมีอยู่สองชื่อเว้ย
อ่าเนี่ย ใช่มันมันล็อกแมนแล้วล็อกแมนอะไรอะ
มันจะมีล็อกแมนแล้วก็เมกาแมน
ล็อกแมน
ล็อกแมนนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอ๊ะ
อ่า โอ้โห
เอาดิมึงตอบให้ถูกนะ
ร็อกแมน
เฮ้ยมันมีสองอย่างใช่เปล่า
ร็อกแมนนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ร็อกแมน <laughs> มึงจะเถียงอะไรมึงจะตอบว่าอะไร
มึงเออมึงจะตอบว่าอะไรอ่ะ
มันมีเมกาแมนด้วย
โอ้ เมกาแมน
โอ
โอ้โห ล็อก้แมน
ร็อกแมนนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย
คู่กับอะไรแล้วแม่งคู่อะไร
้ ล็อกเกิล
ซีโร่ซีโร่ใช้ดาบ
อ๋อเหรอ
ล็อกแมนใช้ปืนตอนช่วงนี้อาจจะยังไม่มีแต่ว่าตอนพอเริ่มเป็นเพย์แล้วอ่ะมันจะมีซีโร่กับล็อกแมน
มือเป็นดาบ
ก็เลือกเริ่มเล่นตัวละครได้สองตัวแต่คนพวกคนที่เทพคนโตๆชอบเล่นซีโร่ขิง
อ๋อ
แล้วก็มีสูตรเกาะมังกร
โอ้โห
ทำได้ตั้งแต่เริ่มเลยอะ
สุดเลยนะ
เกาะมังกร
ก่อน แต่เขาบอกว่า Rockman นี้นะคะเป็น Rockman ห้านะคะที่เห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของ Rockman อย่างเห็นได้ชัดเลยด้านเนื้อหาบอสที่ออกแบบมาได้อย่างน่าสนใจ
ใช่ มันเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะอารมณ์เหมือนโคนันเลยนะเว้ยไอเนี่ยเป็นตัวเป็นเด็กที่แบบว่าเด็กที่ว่าอะไรไม่รู้อะ
ทดลองเหรอ
ใช่แล้วด็อกด็อกเตอร์เนี่ยทำให้มันกลายเป็นมีพลังขึ้นมาได้ เมื่อก่อนเล่นประจำนะเอาอะไรมาใส่แล้วยิงนะตึ้ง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 ใช่
ใช่ใช่ กระดาษกระดาษม้วนม้วนกลม
ใช่ท่านี้เลยท่าเดียวสอนเลยที่เดียวสอนปล้นธนาคารอ่ะ
ๆยังไม่ปล้นยังไม่ปล้นปืนก็ไม่มีแล้วก็บอก ไม่ทำเหี้ยอะไรเขา
นี่แหละที่กูบอกเกมรถถังยิงยิงเกมยิงรถถัง
พี่อาร์มตอบว่าเกมรถถังนะฮะ
อีกบวกอีกบวกศูนย์จุดห้ากูเป็นสองคะแนนเดียวแบ่งกัน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้
เออ
ศูนย์จุดห้า
ครับ
ยังไม่ถือว่าถูกหมดอุ้ย
ชื่อเกมรถถังอ่ะ
เออ
เออใช่
เออแต่ไม่รู้
อยู่ใน เอฟ อาร์
พี่บิ๊กตอบว่ารถถังเป็นคำตอบที่ถูกต้องให้ศูนย์จุดห้า
รถถัง เออ
คะแนน
โคตรง่ายเฮีย
โอ้โห แทงแทง
อืมชื่อแท้งเลย
แทง
พี่ปกป้องตอบว่าแท้งนะแท้งเป็นคำตอบที่ผิดครับ
แทง เออชื่อเกมเลยวะ
ชื่อเกมอะไรวะพี่
วอแทง
วอแท้งเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
Eagle War
อีเกิลวอ
Eagle War
เออ
อีเกิลว่าอะไร
นกอินทรี
นกอินทรี
นกอินทรีไง
อ่า
พี่ซานตอบว่า Eagle War
Eagle War
Eagle War นะคะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
สงครามอินทรี อยู่บนฟ้า
เฉลยนะคะ
ชื่อเกมที่อะไรวะ
เออไม่รู้
เกมนี้มีชื่อว่า Battle City
โอ้แบทเทิล
อืมไม่มีแท้งเลย
ไม่มีเลย
แต่มันสร้างด่านได้นะสร้างด่านไว้สู้กันได้เออใช่
เออคัสตอมเองเนี่ย
แต่เขาบอกว่ารถถังนะคะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้ตัวเกมมีภารกิจง่ายๆก็คือให้คุ้มกันฐานบัญชาการ
อ่าบัญชาเอานั่นอินทรีก็คือบัญชาการ
เออ
ไม่ใช่ไปสงสงครามอินทรี ตั้งชื่อโคตรดูหนังยุคเก่าอ่ะ ไอ้เหี้ย
Eagle War
เฮ้อ
คอนท่าไง
คอนท่านะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้
อืม
เย
อง
้
ง่ายอยู่แล้วอันเนี้ยกดสูตรสามสิบตัว
เออเรา
โอ
โอ้ยอ่ะมึงก็ตอบไปมึงตอบไป
้ อ่า เอาไง
คะแนนคะแนนก็เยอะแล้ว
นี่
เออมึงตอบไปเลยจะได้ว่าเท่าเท่ากัน
นี่โอ มีน้ำใจ
เออบอกไป
คนไทยแน่นอน
เออคอนเฟกบอกเขาไป
อ่ะ
เฮ้ย
คอนเฟก
ไปคอนทรา
พี่ดิวตอบว่าคอนท่านะฮะ
อ่า
คอนท่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้จำได้อยู่แล้วโหนี่ด่านแรกเลยเนี่ย
ได้ ด่านแรก
โอ้โห
คอนท่า
ไอ้เหี้ย
จิ้ว
คอนเกรสหรือเปล่าคิดดี
คอนเกม
คอนเกตทูเลชั่นเนี่ย
โอ้ย เชี่ยยินดีด้วย
คอนท่าครับ
คอนท่านะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เขาบอกนะคะว่า Contra นะคะเป็นสุดยอดเกมเดินหน้ายิงแหลกที่ได้รับความนิยมมากๆและกลายเป็นหนึ่งในตำนานของวงการเกมในบ้านเราอีกด้วยเขาบอกว่าถ้าเล่นสองคนอ่ะต้องคุยกันดีๆด้วยนะ
เออ
มันดึงฉากกันไง
มันดึงฉากกัน
มันไปก่อน
ใช่กูโดดลงมาแล้ว
เลื่อนไง
เออมัน
มาดิมาดิ
ไม่ต้องโดดมึงไม่โดดไอ้
มาเก็บของก่อนดิมาเก็บของก่อนแต่เมื่อก่อนเรามองว่าภาพมันสวยมากเลยนะเว้ยตอนเด็กเราเล่นแบบ
โอ้โหเนียนตา
ปืนแบบฟู่อะแต่ตอนนี้คือแบบเชชู่ นี่เกมมันอยู่เชชู่
โหด
พี่ดิวนะคะทำไปได้ทั้งหมด สามจุดห้า คะแนน
แน่นอน
เดี๋ยวนะเราเพิ่งคนเล่นจริง
นะ
แล้วพี่ปกป้องนะคะทำไปได้ ห้าจุดห้า คะแนน
รวมกันเป็นเก้า
อ๋อมันเป็นจุดห้าไง
ใช่
พี่ดิกกี้ทำไปได้สี่คะแนน
เย้
และพี่มีนทำไปได้ สี่จุดห้า คะแนน
เอ้าครึ่งหนึ่ง
ห่างกันแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนเองพี่ทำไปได้หนึ่งคะแนน
โอ้ยังมีมีคะแนน
พี่สานะคะทำไปได้สามคะแนน
แต่คนคนสุดท้ายต้องเยอะสุดอยู่แล้ว
แล้ววันนี้พี่อาร์มนะทำไปได้สี่
เย้ เอาศูนย์จุดห้าศูนย์ห้ามาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันรู้จักแหละแต่ว่าไม่รู้จักชื่อเกมเฉยๆครับผมก็คือว่าไม่ตอบมั่วตอบรถถังคือรถถังไม่ได้แบบว่าสงครามอินทรี สงครามอินทรี
ไม่เห็นนกอินทรีไงก็เลยตอบอินทรี
โอเคฮะเป็นไงบ้างคะสำหรับสิบข้อที่เอามาวันนี้
ผ่านหูผ่านตานะ
ผ่านหูผ่านตาแต่ว่ามันก็เรื่อยๆเอื่อยนะเล่นกับสองคน
เราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมา
ฟูดโคม่า
เพราะว่า
มันไม่ง่ายหรอก
ยุคเราใช่ยุคยุคเราเล่นหมดเกมพวกนี้ใช่
เพราะมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว
ใช่
ต้องเล่นเกมนั้นๆจริง
จำชื่อไม่ได้เฉย
ใช่เราเล่นกันเราไม่ได้เรียกชื่อสมัยก่อนจะมาพูดได้ไงแบบ
เราเรียก
ไม่รู้หรอกภาษาอังกฤษอ่ะ
เราเรียกเป็นภาษาไทยหมดเลย
ใช่ยกเว้นคนท่านะทำไมกูเรียกคนท่าวะ
คอนท่าว่าอะไรหรือว่าคอนท่าไหนชื่อคนชื่อตัวละครในเกมไอคอนไก่ท่า
จะเชื่ออยู่แล้ว
ไอคอนกระโดดไอ้ท่ายิงไป
ครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมใครที่อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ
ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มาพี่ป้องหมุนตัวหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยครับ
นี่เป็นไงพวกเราใจดี
พี่ดิวครับผมพี่ดิวเต้น twerk เลยครับ
อ๋อได้ครับ
ปั๊บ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 นี่นะครับคอมเมนต์ได้เลยครับผม
ohana Shop มีเสื้อสติ๊กเกอร์ลาย
สติ๊กเกอร์ลาย
ที่สำคัญน้ำยาปลูกหนวดหยดตรงนั้นขึ้นตรงนั้นหยดตรงนี้ขึ้นตรงนี้
หยดปุ๊บขึ้นปั๊บ
ใช่
ถ้าเกิดชอบคลิปอย่างนี้ยังมีให้สนุกสนานแล้วก็อีกมากมายในจังหวัดโอฮาน่า
ใช่ครับ
ขึ้นให้ดูแป้งแล้วก็มี TikTok โอฮาน่าด้วยนะครับผมชื่ออะไรนะอู๊ด
โอน่า TikTok เอ้ยไม่ใช่ โอน่าก๊อปปี้
เออทำไมต้องก๊อปปี้นะ
เพราะว่าเวลาคนเรามาดูใช่ไหมแม่งรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อนี้มันน่าสนใจว่ะแม่งคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำ TikTok ต่อไปเรื่อยๆ
คลิปที่แล้วเลย พูดเหมือนคลิปที่แล้วเลย
ใช่โอน่าคือโอน่าปกติมีคนใช้ไปแล้ว
ใช่
ตอนนี้กลายเป็นโอน่าก๊อปปี้มีมาอีกแล้ว
นี่
โอน่าก๊อปปี้นะ
เฮ้ยมีนะเข้ามา
ใช่มีนะเข้ามาด้วย
โอ้ขอร้องเถอะนะให้ดูพวกเราเถอะนะครับผมเป็นงานเรานะครับ
คุณจะเปลี่ยนมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ดูดไปลงคุณไม่ทำอะไรเลยเหรอไม่คิดทำอะไรเองเลยเหรอฮะบางคนเป็นรูปติ๊กโอน่าแล้วก็ไปทำเว็บพนัน
เออ
ไปไลฟ์สดแล้วก็เล่นพนันกันด้วยคนแท็กมาให้เราใช้ใช้ชื่อเราด้วยอ่ะพ่อคุณตากันเหรอครับ
ให้ดูโอฮาน่าเพื่อรับความสนุกไม่ได้หาแดกไอ้สตีน
ใช่ใช่ครับเวทั้งหลาย
มึงอยากจะด่า